ปล่า มันต้อง save ตัวเองด้วยนะ พร้อม อันนี้มีสิทธิชนะ อันนี้ถ้านี้คิดเยอะมีสิทธิชนะ ปล่อยให้หลุดให้ได้ พร้อม action คู่นี้สูสี เหมือนกันมาก เป็นสิ่งประหลาดชนิดเดียวกัน แล้วล้มห้อง อันนี้ให้เบลชนะ อันนี้ให้เบลชนะ เบลเจอสองรอบนะจ๊ะ แรงเบลไม่ตกนะจ๊ะ และแรงเธอมาตกตอนท้ายนะจ๊ะ ซึ่งคู่นี้มีความเหมือนกันมาก เหมือนมากจังหวะ drop ก็ drop พร้อมกันดีมาก คริสติน่าไปเดินรอบๆห้องซิ
เดี๋ยว character หลุด
มั่นใจก่อนดึง character ตัวเองออกมา ไม่มั่นใจ มั่นใจกว่านี้สิ สาไปแต่งหน้ามาแล้ว